เอามาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ มาแต่ของเขา ดารา โหย โห เอาโห เอาโห โหลา โหลาโหลาโหลา โหย โห น้องหนูมาดูกองยาว
น้องหนูมาดูกองยาว
เออน้องหนูมาดูกองยาว
เฮ้ยน้องหนูมาดูกองยาว
เรื่องชื่อเฉา
กองยาวบนตลาดตลา
ดารา โห
ด
ย
ฮ่า
โห
เฮ้ เอามาแล้วเหรอเฮ้ยมาแล้วเหรอ มาแต่ของเขา โอ้ย โอ้
ต้อนไว้ต้อนไว้ ต้อนไว้ต้อนไว้เอาพ่อก็แก่ ให้พ่อก็แก่ เอาไปถึงข้าวเอาพ่อไม่อยู่ โหย โห ยวนยวนยา
ยวนและยวนยาเวหัวใจว้าเหวไม่รู้จะหาใครจะซื้อเปยวนที่ได้ยอนยอ จะซื้อเปโยนที่ได้ยอนยอนพี่สาวน้องนอนไปเช้าไปเย็น โยนโยนยาเล โยนแล้วก็โยนยาเลหัวใจว้าเหวไม่รู้จะหาใคร จะซื้อเปโยนที่ได้ยอนยอนจะซื้อเปโยนที่ได้ยอนยอนพี่สาวน้องนอนแล้วไปเช้าไปเย็น ตรงเลตรงเลไม่นี่จะเฮพม่า ตรงเลตรงเลไม่นี่จะเฮพม่าตกมาอยู่เมืองไทยไม่เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ตีกองยาวตกมาอยู่เมืองไทยไม่เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ตีกองยาวตีวงตีไว้ตีได้จังหวะไม่นี่จะทางได้เพียงตาตีวงตีไว้ตีได้จังหวะไม่นี่จะทางได้เพียงตาเรื่องลือลือข้าวตีกองยาวตลาดไทยเรื่องลือลือข้าวตีกองยาวตลาดไทย ตองเลตองเลกระทุ่งยาเลสวยแหวตองเลตองเลกระทุ่งยาเลสวยแหวเฮ้ ตองแลสวยมองว่าตองแลสวยมองเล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  ตองเลตองเลกระทุ่งยาเลสวยแหวตองเลตองเลกระทุ่งยาเลสวยแหวเฮ้ ตองแม่สวยมองตองแม่สวยมองเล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  น้อง เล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 ยาดาบาเลเอาวะใจยาดาบาเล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 เจเจเจเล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 เอาวะใจยาดาบาเลเอาวะใจยาดาบาเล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 กองกอง เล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 กองกอง เทวาอะมะกะโบเทวามุตเทเพียวระวังเทวา ก็ระโบเทวา กะโบเทวามุตเพียวระวังเทวาเฮกะโบเฮกะปา ช้างช้างช้ งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวก็ไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใหญ่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใหญ่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว โอ้ โหโอ้โหโอ้ เอาละครับช่วงแรกเป็นการรำเถิดเทิงหมู่ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม เอามาแล้วเหรอเอามาแล้วเหรอ มาแต่ของเขา ตาลา เฮ้ย โห ใครมีมะกรูดใครมีมะกรูดใครมีลูกสาวใครมีลูกสาวเอาละเอาเหวยลูกเขยของเธอ โอ้ย โอ้ จะโหแล้วนะ จะโหแล้วนะ เอาโอ้ย เอาโอ้ย โหนะ โหนะ โหนะโหนะ โอ้ย โอ้ กองยาวว่ามาไทยเสียงดังไกลเรียกร้องกองดังได้ฟังได้ฟังมันใจพี่คำควรหาที่ชักกับของมันใจพี่ร้องเชิญชวนอยากจะพบแม่นานวล อยากจะพบแม่นานวลมาส่งเสริมเส หา ลูกทุ่งบ้านเราก็จะร้องกองยาวกันนะดูกับของน้องคู่รับรองไม่อยู่ในท่า ตัวสิงโตนำข้าบุญโชผ่านไปมาชนะไม่ตามไว้ มาชนะไม่ตามไว้เหตุไหนยังไม่เห็นมา ที่คอยหน้านวลมาร่วมขบวนลูกทุ่งกองยาวไปไปนางมาลำกับสาวโตมาตัวสิงโตนำข้าบุญโชผ่านไปป่านชนี้ไม่ทำไว้ ป่านชนี้ไม่ตามไว้เหตุไหนยังไม่เห็นมา เอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่าเอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่า มาแต่ของเก่าของเราไม่เห็นมา โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย ตามองตาสายตาก็ต้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจรักฉันก็ไม่รักหลงฉันก็ไม่หลงไม่อยากอดโค้งเธอไม่ได้เธอจะงามวิไลเธอจะงามวิไลเมื่อดอกไม้ที่เธอถือมาตามองตาสายตาแล้วก็ต้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจรักฉันก็ไม่รักหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้ เธอจะงามวิไลเธอจะงามวิไลเมื่อดอกไม้ที่เธอถือมา
โอ้
เฮ้
โอ้
เฮ้ มาม่านั้นมีหลายรส
มาม่านั้นมีหลายรส
เฮ้ยมาม่านั้นมีหลายรส
มาม่านั้นมีหลายรส
ผู้หญิงใจคดไม่เอาไม่เอาตลา เฮ้ย โห เฮ้ย โห ขอเสียงตบมือให้แก่รำชุดแรกนะครับผมขอบคุณครับ นะครับรำชุดที่สองเป็นการรำเซิงกระติบนะครับเชิญชมรับชมรับฟังได้ครับผม เอาใครอยากร่วมสนุกนะครับขึ้นมาได้เลยนะฮะรำได้นะครับหน้าเวทีนะ ยำเสือยอแสงมาแดนตะวันคอย กินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามคำแล้วน้องมาลำมาตามสัญญา บ้านเหนือเขาเล่นลำวง เต้นวงสนุกเฮฮา หนุ่มๆแล้วก็ผัดหน้า มากับสาวและยักคิ้วเหลียวตาไปลงเสน่ห์กองยาววงไหน ไปลงเสน่ห์นางรำคณะอะไร
นางลำพนาอะไร
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง น้องทิ้งน้องน้อง เด็กแต่มาแลแรงต่อย เด็กต่อยละมาแลแรงแต่ ตะอะละแมนโยนโยน อะละแมนโยนโยนเสียงกลองยาวเราใจ เหตุไฉนแฟนเราบอกมาเสียงกลองยาวเราใจ เหตุไฉนแฟนเราบอกมา
โอ้โห โอ้ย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 
เบิ่งละไปทางทิศใต้
อะไรวะ
ผู้ใดเดินมาละว่า เสียงยังไม่มาให้นึกว่าลายเมมาหา ที่แท้ก็ควายที่ข้าไม่ใช่น้องยาของเรา แม่นแฟนก็พูดจริงๆลิ้นจริงสะบัดถึงหู จึงบอกให้พักหน้าไว้เพื่อจะไปรับเธอมานั่งดูไปลงเสน่ห์กองยาววงไหน
ไปลงเสน่ห์กองยาววงไหน
ไปลงเสน่ห์นางรำคณะอะไร
นางลำพนาอะไร
ทิ้งน้องน้อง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 ติดแต่ละมาแลแรงต่อยติดต่อยละมาแลแรงแต่ ตะอะละแมนยนโยนตะอะละแมนยนโยนเสียงกองยาวเราใจ เหตุไฉนแฟนเราบอกมาเสียงกองยาวเราใจ เหตุไฉนแฟนเราบอกมา
โอ้ โอ้ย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 
เปยวนเอ้ยโอ้เลยของน้องนอนเป โอ้โหละเฮพี่จะกล่อมให้เจ้านอน นอนหลับเถอะนะ ควันตาอย่าได้อาวรณ์สายันตะวันร้อนจะพาควันอ่อนเราไปดูกองยาวเปยวนเอ้ยอ่อนละเฮ้ยของน้องนอนเป โอ้โหระเฮพี่จะกล่อมให้เจ้านอน นอนหลับเถอะนะ ควันตาอย่าได้อาวรณ์ สายันตะวันรอแล้วจะพาควันอ่อนเราไปดูกองยาว
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้
ขอเสียงตบมือให้กับชุดที่สองรำเซิร์นติ๊บครับผมขอบคุณครับชุดที่สามครับมาชมเด็กไทยกันนะครับ จากทีมงานกองยาวพรตลาดครับ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งนะครับผม
ความสามารถของเด็กไทยวันนี้ กับพวกเราทีมงานกองยาวพรตลาดครับผม ขอเสียงตบมือสักหนึ่งครั้งครับผมขอบคุณครับ ชุดต่อไปครับเป็นการรำเถิดเทิง หญิงหมู่ จากทีมงานกองยาวพรตลาดครับผม
เอามาแล้วเว้ยให้มาแล้วเว้ยมาแต่ของน้อง โอ้ย โอ้
ฮ่า โห ไปไปบ้านเรา แม่ก็เท่า เฮ้ยแม่ก็เท่า ให้พ่อละเก่ง ให้โตละเก่งมา โอ้ย ฮ่า โห เฮ้ โหย โห น้องหนูมาดูกองยาว เฮ้ยน้องหนูมาดูกองยาว เรื่องชื่อเรื่องฉาวกองยาวของตลาดตลา เฮ้ย โห เฮ้ย โห ใครมีดอกจิก ใครมีดอกจิก ใครมีดอกจอก มีดอกจอกผู้หญิงหน้าขาวผู้ชายหน้าดำน่ารัก โอ้ย โอ้ จะโหแล้วนะเฮ้ยโหแล้วนะ เอาโห โอ้ โหนะ โหนะ โหนะโหนะ โห โห ฮ่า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  เฮ้ยฮ่า เฮ้
ขอเสียงตบมือให้กับชุดสุดท้ายนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาไปแล้วเหรยเฮ้ยไปแล้วเหรย ไปแต่ของเรามาบ้านมา เฮ้ย ฮ่า โห ครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับปีใหม่ไทยนะครับขอให้ทุกคนนะครับเล่นน้ำอย่างมีสตินะครับไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอยุติการแสดงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะและนี่ก็คือการ